คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เรียกมาดูข่าวนี้พร้อมๆกัน
ค่ะ
แม้กระทั่งคุณแม่ของคนดังอย่างพี่ไดไดอาน่าพิธีกรสาวชื่อดังเนี่ยนะฮะโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกสูญเงินไปกว่า1 ล้านบาทเมื่อวานนี้นักข่าวของเราไปเจอพี่ไดที่งานอีเวนต์เนี่ยนะฮะโหพี่ไดน้ำตาคลอเล่าให้ฟังและ
ค่ะ
เอางี้ไหมเดี๋ยวโทรกลับไปหามันเลยไอ้มิจฉาชีพแล้วก็ตัดสินใจโทรกลางวงนักข่าวแบบนี้ฮะ
ค่ะ
พี่จะมีการพูดคุยเล็กน้อยครับ คุณพี่ตอนนี้หากว่างแล้วติดต่อเข้ามาหน่อย แล้วก็ missed call เข้ามาเรา video call หาเขาเลยไหมคะ
อันนี้คือเครื่องของคุณแม่
เครื่องของคุณแม่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ จะ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่บ้านค่ะ
เดี๋ยวรอหน้าเข้ากล้องนี่ครับ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
หน้าเข้ากล้องเลยครับคุณเป็น
ค่ะ ให้ทำอะไรนะคะ
ทางที่ไม่ค่อยได้ยินครับ
คะ ให้ทำอะไรคะ วางไปแล้วค่ะ
โอ้เนี่ยฮะคือสงสารคุณแม่จับใจเลยอะนะเราดูเราก็เป็นห่วงคนที่บ้านเราเหมือนกันนะ
ค่ะ แล้วหลายๆคนน่ะเห็นคลิปนี้หรือเห็นเหตุการณ์นี้คนที่เคยโดนมาแล้วอ่ะ
ครับ
ก็จะเจอมุกประมาณนี้แล้วเสียเงิน
มุกแบบนี้เลยแล้วเสียเงินบางคนบอกว่าเสียงเมื่อกี้คุ้นมากเลย
ใช่ไหมคะ
เหมือนแบบเป็นข่าวมาแล้วหรือตำรวจกำลังตามจับอะไรแบบนี้เลยนะฮะแต่เนี่ยฮะโหคุณไดหน้าเซ็งเลยอ่ะกลางวงอีเวนต์เมื่อวานนี้นะนี่เป็นเหตุการณ์ที่คุณไดไดอาน่าจงจินตนาการพิธีกรชื่อดังนะครับให้สัมภาษณ์สื่อกรณีมิจฉาชีพทักมาหาคุณแม่แล้วก็หลอกเอาเงินไป1
ค่ะ
ล้านบาทเนี่ยนะฮะเธอก็เลยตัดสินใจอ้าววิดีโอคอลหากลางวงเลยแล้วกันจากนั้นก็มาเล่านะฮะเล่าไปน้ำตาคลอไป
เรานี่คือแบบเป็นห่วงมาก
บอกว่าวันจันทร์ที่ผ่านมา
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากเซ็นทรัลเวิลด์ไปเลยฝนตกอะไรก็ไม่สนใจเพราะรู้สึกว่า
แม่เนี่ยโดนมิจฉาชีพหลอก ให้โอนเงินไปกว่า 1 ล้านบาท
เราอะกลัวว่าแม่มีอันตราย
มิจฉาชีพใช้วิธีการแบบนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีนะ
แต่พอไปถึง ก็โล่งใจว่าก็แค่เงิน
ใช้วิธีการคือหลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของค่ายมือถือค่ายหนึ่งแจ้งว่าเบอร์ของคุณแม่ถูกตรวจสอบว่ามีการฟอกเงิน14
เพราะว่าอย่าง
ล้านบาทและบอกว่าบัญชีธนาคารเป็นบัญชีม้าต้องโอนเงินที่มีตอนนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบโดยให้คุณแม่แอดไลน์มุกเดิมคุณผู้ชมฮะ แต่สิ่งที่ทำให้แม่ของคุณไดหลงเชื่ออย่างหนักคือเล่มนี้ฮะ หน้าสมุดบัญชี ที่มิจฉาชีพส่งไลน์มา ชื่อคุณผู้ชมเห็นไหมชื่อนามสกุลเนี่ยเป็นชื่อคุณแม่ของคุณไดแบบเป๊ะเป๊ะ
ค่ะ
เป็นสมุดบัญชีที่เขาปลอมขึ้นมาคุณแม่ก็เลยหลงเชื่อโอนเงินไป3 ครั้งรวมแล้ว1 ล้านบาทจริงๆอ่ะแม่คุณไดกลัวมากตอนนั้นจะโอนไปเยอะกว่านี้ด้วยนะฮะแต่เงินมันหมดแล้วมันหมดบัญชีแล้วแล้วระหว่างที่คุยและโอนเงินมิจฉาชีพข่มขู่ไม่ให้ไปบอกใครและให้แม่คุณไดเนี่ยรายงานตัวทุกชั่วโมงด้วยการวิดีโอคอล มิเช่นนั้นจะไปจับที่บ้านคุณไหนบอกเลยนะ แม่โทรมาตอนนั้นตกใจมากนะรีบแว้นมอเตอร์ไซค์กลับจากเซ็นทรัลเวิลด์กลับไปที่บ้านเลยฝนตกก็ไม่สนแล้วและจังหวะที่กลับไปเจอคุณแม่ที่บ้านคุณแม่รีบดึงตัวคุณไดขึ้นไป
ค่ะ
บอกว่าแม่กลัวมานี่ระวังแบบนี้เลยนะฮะฟังคุณไดฮะ
จะตื่นกี่โมงเนี่ยฮะจะตื่นกี่โมงผมบอกคุณแล้วไงว่าคุณต้องรายงานตัวทุกชั่วโมงคุณจะตื่นกี่โมงจะนอนทั้งวันหรือไงไม่ให้เกียรติกันบ้างเลยแล้วก็เลยรู้เลยว่าอ๋อพูดแบบนี้ไงคนแก่อยู่ที่บ้านเขาถึงกลัวไงปัญหาปากท้องของชาวบ้านให้พูดตรงๆก็คือบางคนแทบจะไม่มีจะกินอยู่แล้ว โชคดีที่คนนี้ที่โดนคือเป็นแม่เราเราสู้เพื่อแม่เราได้ค่ะแต่คนอื่นอ่ะบางคนเขาไม่มีแม้แต่จะกินแล้วมาหลอกเขาหมดบัญชีแบบนี้ มันไม่โอเคค่ะ
โอ้โหนี่จริงเลยนะฮะแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะช่วยประชาสัมพันธ์ทุกๆท่านเลยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสมมติโดนไปแล้วโดนแบบนี้ผมสัมภาษณ์หลายท่านมาเยอะตำรวจก็ดีนักวิชาการหรือหน่วยงานอะไรก็ดีเนี่ยจำเบอร์นี้ให้ดีเมมไว้เลยฮะ
ค่ะ
1441 0 AOC เบอร์นี้ถ้าคุณโดนเมื่อไหร่ปั๊บโทรเลยฮะเพราะตอนนี้คุณไม่ต้องไปแจ้งความให้ตำรวจไปส่งเรื่องไปธนาคาร
เรานี่คือแบบเป็นห่วง
อายัดเงินอะไร
อายัด ไม่ต้องแล้วฮะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากเซ็นทรัลเวิลด์ไปเลยฝนตกอะไรก็ไม่สนใจเพราะ
เบอร์นี้เบอร์เดียว 1441 นะฮะ
ค่ะ
รู้สึกว่า
ตอนนี้คุณไดบอกโทรแล้ว
เราอะกลัวว่าแม่มีอันตราย
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันแล้ว
แต่พอไปถึงเนี่ยก็
ฝากหน่วยงานช่วยแก้ปัญหา
โล่งใจว่าก็แค่เงิน
นี่เป็นแม่ไดแต่เมื่อกี้คุณ
ใช่
เพราะว่าอย่างน้อย
ไดบอกแล้วถ้าเป็นคนอื่นที่เขาไม่มีจะกินล่ะ
แม่เราแบบโอเคก็
ค่ะ แล้ว
คือมันเป็นคลิปที่ยั่วโมโหมากค่ะอันเนี่ย
อืม
ต้องพยายาม ปกติก็ จะปิด จะไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้มันจำเป็นต้องดูก็เลย ฟังแบบ <laughs> ฟังแบบไม่เอาความอะไรอะค่ะ
เออเออใช่
แล้วก็พยายามจะ ไม่หันไปดู
อืม
<laughs> เหมือนปิดตัวเอง ไม่รู้ว่ามันใช่ไหมแต่ว่า
เออยังคือมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่เพราะคุณต้องเผชิญกับมันนะ ถูกไหม อันนี้เป็นสถานการณ์สมมุตินะเป็นเรื่องของคนอื่นนะอันเนี้ย นะครับแต่ที่จริงสถานการณ์จริงคุณก็เคยเจอใช่ไหมไม่เอาเรื่อง call center ก็ได้คุยกับใครแล้วกระทบกับใครอ่ะมันเจออารมณ์พวกนี้ใช่ไหมแล้วคุณจะหนีมันได้ไหม คุณจะหนีมันได้ไหมชีวิตจริงอ่ะ
ชีวิตจริงหนีไม่ได้
หนีไม่ได้แล้วคุณจะทำยังไงล่ะ สิ่งที่ผมสอนก็คือสอนให้อยู่แบบสักแต่ว่าไงก็คือฟังสักแต่ว่าฟังแต่ว่าไม่ใช่ไปหลบมันนะ คือคุณเจอมันตามปกติอ่ะคือยอมรับสภาพไงแต่ว่าคุณฟังแบบไหนแล้วก็คือฟังแบบสักแต่ว่า นะได้ยินก็สักแต่ว่าเราไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อนะว่าฉันจะดับมันฉันจะไม่เอามันฉันจะหลบไม่ใช่ คือฟังแบบว่าเสียงกระทบหูแล้วคุณแค่ได้ยินอ่ะ แค่ได้ยินก็คือไม่โฟกัสไงไม่โฟกัสตัวไอ้ตัวเรื่องราวอ่ะ นะคือคุณไม่ต้องไป ตอนที่ก่อนที่ผมจะเปิดเนี่ยคุณก็ไม่มีความรู้สึกอะไรใช่ไหมพอเปิดปุ๊บมันเกิดการกระทบถูกไหม การกระทบเนี่ยมันมีอายตนะ6ทางซึ่งไอ้ตัวฟังเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งใช่ไหมที่ผมสอนน่ะ ถ้าเกิดคุณไปโฟกัสเขาเมื่อไหร่ปุ๊บคุณจะไม่เจอรู้สองถูกไหม คุณจะไปอินกับเขาว่าที่ผมบอกไง คุณจะเจอเขาได้คือเมื่อฟังก็สักแต่ว่าฟังมันจะอยู่ตรงนี้ สมมติว่าตัวสีส้มเนี่ยเป็นเสียงกระทบหู แล้วมันมีตัวรู้อยู่คือคนทั่วไปเนี่ยมันจะบันพลาดกันตรงนี้แหละ ตรงที่ว่าเวลาเสียงมาปุ๊บคุณจะไปโฟกัสเสียงไง แล้วมันจะเกิดตัวอารมณ์ วงจรของปฏิจจสมุปบาทมันจะเกิดเรื่องราวก็ตรงนี้แหละตรงที่ว่ามันไม่จบไง มันไม่ตัดโชว์อ่ะตรงเนี้ยที่คุณฟังก็สักแต่ว่าฟังอ่ะ ที่ผมบอกไงฟังแบบสักแต่ว่าฟังไม่ให้ค่าไม่ให้ความหมายพอคุณไม่ให้ค่าไม่ให้คำความหมายปุ๊บมันก็จะเป็นเรื่องราวถูกไหม แต่ถ้าคุณฟังแล้วฟังเหมือนแบบตากระทบรูปหรือหูกระทบเสียงอย่างเงี้ย มันก็จะหยุด วงจรจะถูกตัดเพราะฉะนั้นทุกข์จะไม่เกิด ถ้าเกิดคุณดูนะทั้งที่เป็นเรื่องของคนอื่นนะคุณก็ทุกข์ถูกไหม เพราะมันเกิดกระบวนการเนี่ย เขาเรียกว่า วงจรของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันครบรอบมันนะตัวเนี้ย ที่ผมบอกไงถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจธาตุรู้แล้ว คุณฟังเนี่ยแล้วไม่สักแต่ว่านะมันจะเกิดสังขาร ตัววิญญาณนามรูปเนี่ยแล้วเกิดตัณหาอุปทานเนี่ย จนเกิดเวทนาเกิดความสุขความเศร้าความทุกข์เนี่ยพวกนี้มันกระบวนการมันจะครบรอบ แต่ถ้าเกิดคุณฟังสักแต่ว่าฟังปุ๊บจะตัดตรงนี้ มันจะตัดตรงนี้เนี่ยโดนตัด มันตัดมันก็มันไม่เหลือเชื้อไงมันไม่เหลือเชื้อที่จะเดินต่อ คือกระทบปุ๊บมันตัดเลย การกระตัดเนี่ยมันต้องกระตัดตัดแบบเข้าใจนะ ว่ามันเป็นสิ่งแค่สิ่งกระทบ สิ่งกระทบแล้วก็มีธาตุรู้รู้อยู่ว่ามีสิ่งกระทบกระทบอยู่แต่ถ้าเกิดสิ่งกระทบตัวเนี้ยคุณไปอินกับมันอะไรกับมันปุ๊บมันจะยาวอย่างนี้เลย วงจรปฏิจจสมุปบาทจะครบวงจรนะจนเป็นความโศกความเศร้าอะไรเนี่ยนะ ที่เราทั้งที่เป็นเรื่องของคนอื่นนะคุณก็เศร้า ที่คนที่เขาเศร้ากันทุกข์กันเนี่ยเพราะอย่างเงี้ยทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเราด้วยนะอย่างเช่นเศรษฐกิจเรื่องการเมืองเรื่องอะไรเนี่ย หรือเรื่องดาราเตียงหักเตียงเหิกอะไรเนี่ยคุณก็ไปทุกข์กับเขาอะ ว่าทำไมไอ้ผู้ชายคนนี้มันเจ้าชู้มันที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะใช่ป่ะ คุณไปปรุงอะก็คือคุณได้รับข้อมูลมาปุ๊บคุณปรุงไงโอ้ยไอ้ผู้ชายคนนี้มันทำไมมันแย่จังนะ มันนะผู้หญิงก็ดีอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยมันปรุงแล้ว เนี่ยวงจรตัวเนี้ยมันก็เลยครบรอบนะ เนี่ยผมเอาสถานการณ์สมมุติที่จริงชีวิตจริงก็มี ถูกไหม เราก็เป็นอยู่ถูกไหมเรามีอย่างแม่ดุเราอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราใส่ตะว่าเนี่ยมันจะมีปัญหาไหม คือฟังสักแต่ว่าฟังเนี่ยเขาด่าเขาก็ด่าไปเงี้ยมันก็มีปัญหาถูกไหมเราไม่ใช่ดื้อด้านนะแต่เราฟังแล้วเราเข้าใจไงอ๋อมันแค่เสียงกระทบหูเงี้ย ใครจะแสดง ก็เรียกว่าความคิดเห็นไหมครับ ทั้งคือไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับนะมันก็จะเป็นวิทยาทานด้วย นะ เดี๋ยวพวงกุญแจเราก็มีใช่ไหมเราก็แจกเรื่อยๆคือทางธรรมนี่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะอย่างผมพูดผิดเนี่ยผมก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ มันเป็นสมมุติของคุณเนี่ยที่คุณเข้าใจว่าโอ๊ยพูดผิดพูดถูกที่จริงมันไม่มีนะ มันมีแต่เสียงกระทบหูแล้วก็ดับไม่มีหรอกมันจะมีถูกมีผิดอ่ะ นะผมพูดนะก็ไม่มีผิดมีถูกหรอกแต่สมมุติโลกก็มีผิดมีถูกอย่างเงี้ย นะมี
อันที่มันมีผิดมีถูกเพราะมันขึ้นอยู่กับจริตคนนั้นเขาต้องการอะไรหรือเปล่า
ก็ตัณหาไง
อ่า
ตัณหาเขาอยากได้อย่างหนึ่งใช่ไหม
แล้วพอเราไม่ถูกใจเขาเราก็คือผิด
ใช่ใช่ก็คือตัณหาไงตัณหาผู้สร้างภพ
ปัญหานี่คือความ
ถ้าเกิด ความอยาก คืออย่างตอนนี้เป็นกลางวันใช่ไหมคุณอยากให้เป็นกลางคืนเนี่ยอันนี้ตัณหาแล้ว คือไม่เข้าใจไปเลยว่ากลางคืนกลางวันก็คือกลางวันไงก็จบแล้วไง อย่างใครพูดผิดพูดถูกก็เข้าใจไงก็รู้ไงพอรู้ปุ๊บอ๋อเขาพูดผิดเราก็รู้เขาพูดถูกเราก็รู้เรารู้แค่นี้ แต่เราไม่ได้ต่อไงโอ้ยพูดผิดไม่ดีเลยเงี้ยนะอะไรเงี้ยไปยาวแล้ว อันนี้ไม่รู้แล้ว เนี่ยคือทางธรรมกับทางโลกมันแตกต่างกันตรงนี้ ทางโลกเนี่ยเขามีผิดมีถูกเขามีสมมติในใจไงตรงนี้มันผิดตรงนี้มันถูกอย่างเงี้ยอย่างคุณอย่างพี่เคยอย่างพี่มีเด็กใช่ไหม เวลาเด็กพูดจาไม่เพราะอย่างเงี้ยแล้ว อย่างเด็กๆเนี่ยตอนที่ตัวเล็กๆใช่ไหมเขาไม่มีขามีขาอะไรเงี้ย ทั้งที่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะว่าต้องมีขามีขาอย่างเงี้ยแต่เราไปตั้งกฎเกณฑ์ไงไอ้หนูพูดจาไม่เพราะเลยเห็นไหมไปตั้งเขาแล้วทั้งที่เขาไม่มีผิดมีถูกนะแต่เราจะไปผิดถูกกับเขาอะ ใช่ไหม อันนี้
เพราะว่ามันต้องการอยู่ร่วมกันมันต้องมีกฎกติกาหรือเปล่ามันถึงมีความผิดความถูก
อันนั้นคือเรารู้ไหมล่ะถ้ารู้ก็มีปัญหานะ เราถ้าเกิดรู้ไม่มีปัญหาเราไม่ได้ไปขวางกับธรรมชาตินะ แต่คนที่ทั่วไปเนี่ยเขาทำผิดทำถูกเขาไม่รู้ แต่เรามันมีรู้อยู่ รู้ว่าอ๋อนี่เป็นสมมุติเรารู้ว่าไอ้ตัวนี้เป็นสมมุตินะอะไรเงี้ย แล้วเราก็ทำไปตามสมมุติไงฮะตามสมมุติ
แต่ถ้าเราไม่ใส่ใจตรงนั้นซะมันก็คือจบกับของ
ไม่มีอะไร
เออ
ไม่มีอะไรก็คือธรรมะมันเป็นธรรมะเหนือโลก มันไม่ได้ธรรมะอยู่ใต้โลกนะมันเหนือโลกมันถึงไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย มันไม่มีไงมันไม่มีเกิดแก่เจ็บตายเพราะมันเข้าใจ มันไม่มีตัวเราอ่ะแล้วใครจะไปรับล่ะ ไปแล้วว่ามันมีผิดมีถูกเพราะมันไม่มีตัวเราแต่แรก มีใครจะนี่ไหมฮะถามอีกไหมฮะไม่ใช่ถามแสดงความคิดเห็น
อันนี้ก่อน อ่าได้
ค่ะเมื่อสักครู่ที่ฟังอะค่ะก็จะมีความรู้สึกเฉยๆมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่คือไม่อย่าไปปรุงแต่งต่อ
แต่ ใช่มันก็เฉยๆแล้วมันก็ไม่ได้สนุกเหมือนที่ผ่านๆมาบางเรื่องที่เราเข้าไป
ถ้าปรุงแต่งต่อตอนนี้จะเป็นตัวปัญญา อ่ ถูกถูก
ฟังอะค่ะแล้วมันก็จะสนุกแต่นี่มันก็จะเฉย
คือ ใช่อีกหน่อยมันจะไม่มีอารมณ์ไงมันจะเป็นคนไร้อารมณ์อ่ะ
ๆค่ะ
เพราะคุณกินก็ไม่อร่อยถูกไหมแสดงว่าคุณกินอาหารไม่อร่อยแล้วถูกไหมตะเกีย
อะไรอะ อืม ใช่
ถูกไหม ถ้าเกิดมันไม่อร่อยมันไม่อร่อยทุกเรื่องนะคุณฟังดูหนังอะไรมันจะไม่อร่อยแล้วอ่ะ อร่อยในความรู้สึกอ่ะ ถ้าเกิดคุณเข้าใจนะ
ค่ะแต่มัน
คุณจะกลายเป็น
จะมีบางช่วงที่มันจะปรุงแต่งขึ้นมา
ใช่ใช่แต่เราก็รู้อ่ะ
มันจะรู้สึกว่า อืม
เราก็รู้
ก็คิดถึงแม่ที่บ้านว่าจะโดนอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เราจะเกิดความกลัวความระวังความอะไรไอ้ตัวนั้นมันเป็นตัวปรุงแล้ว
ก็จะรู้ อืม ค่ะ
ตัวปรุง นะครับ
อืม
ถูกอันนี้ถูก
ก็ฟังแต่ว่าไม่ได้มีอารมณ์ร่วมแต่ฟังเพื่อ รับเนื้อหาค่ะ แบบฟังว่าเกิดอะไรขึ้น แบบเหตุการณ์เป็นยังไงแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่า ถ้าเป็นเราจะเป็นยังไงถ้าเกิดกับเราจะเป็นยังไงคือไม่ได้คิดตรงนั้นนะคะอืม
แล้วอยู่กับรู้ไหม
คะ
รู้
รู้ว่า
เพราะว่ามันมีสองอย่างนะคุณเป็นไอ้นี่ตัวปัญญา
ได้ยิน
เนี่ยบางทีก็ไม่รู้ก็ได้นะแต่คุณต้องอยู่ว่าคุณรู้อยู่ไหม มันต้องมีรู้ประกบ
รู้ว่าได้ยินเสียง อ่าค่ะ
เนี่ยเริ่มดีแล้ว ได้ยินแต่ว่าได้ยินเนี่ยมันแค่เสียงกระทบหูมันก็หายไปแล้วไง
ใช่ใช่ ค่ะ
คุณจะไปสร้างทำไมอ่ะมันฟังปุ๊บก็หายไปแล้วไงก็ไปแล้วอ่ะ เรื่องเนี่ยตะกี้ปิดไปตั้งนานแล้วบางคนยังคาอยู่ในใจใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ตรงคาในใจเนี่ยไอ้ตัวหน้ามันไม่ใช่สักแต่ว่า
ค่ะ
คุณต้องฟังปุ๊บแล้วมันจบไปพร้อมกันอย่างเงี้ยคือคุณไม่ปรุงแต่งต่อ มันก็แค่เสียงกระทบหูอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็จบไปเลยแต่ถ้าเกิดคุณมาฟังแล้วมานี่นะเอ๊ะเขาจะโดนหลอกอีกซ้ำอีกสักรอบไหมหรืออะไรเนี่ยอันนี้ตัวเนี้ยไปแล้วไหลแล้ว
เรื่องของเขา
เรื่องของเขาอย่างเงี้ย ถึงจะเป็นเรื่องตัวเองก็เหมือนกันเพราะว่ามันจะต้องปรุงในใจคุณก่อนถูกไหมถ้าเกิดกระทบกับใครแล้วแต่
ค่ะ
ว่าเป็นพ่อแม่หรือเป็นแฟนเป็นลูกเป็นหลานเป็นทุกอย่างที่รอบตัวคุณน่ะ
ค่ะ
ทำให้คุณกระทบเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้แบบสักแต่ว่าเนี่ย นะ มันจะพ้นทุกข์อ่ะ
ค่ะ
เพราะรู้สักแต่ว่ามันเป็นรู้สองที่ผมบอกถ้ารู้หนึ่งเนี่ยเป็นรู้อย่างเงี้ยรู้เรื่องราวแล้วคุณก็จะไปอินกับมัน นะมันจะเป็นเยอะ ยิ่งคุณไปดูไลน์ใช่ไหมเขาจะพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะไปสนใจเขาอ่ะ
อ่า
มันจะมีข่าวอะไรแปลกๆใช่ไหม อะไรเงี้ยที่เขาจะสร้างคอนเทนต์แปลกๆใช่ไหม อย่างอะไรเนี่ยที่ <laughs> เมื่อวานนี้ดู อะไรนะ ท้องกับน้องชาย1 เดือนอย่างเงี้ยเขาก็ถล่มเละเลยแต่ถ้าเกิดเราสักแต่ว่าปุ๊บมันจะเป็นอะไรก็เป็นไปใช่ไหม
อ่าค่ะ
ไม่มีอะไร อะไรเงี้ยจบ เราไม่ปรุงแต่งต่อ ก่อนที่จะแชร์นะครับจะมี session ของการถามตอบ การถามตอบนี่คืออะไร คือผมก็เปิดโอกาสเนาะกับผู้ที่เข้ามา ร่วมฟังเนี่ย บางทีเนี่ยนะเนื่องจากว่าการปฏิบัติมันมาหลากหลายสายเนาะหลายสำนัก ดังนั้นเนี่ยถามตอบเนี่ยนะฮะถ้าเกิดใครติดอะไรเนี่ยผมเนี่ยสามารถตอบได้นะจะเห็นในคลิปผมอะผมตอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครติดอะไรเนี่ยนะผม นะฮะผมก็สามารถจะอธิบายได้ว่าคุณติดอะไรอยู่ นะ จะมีคำถามไหมครับคำถามแรก
คุณพี่ไหมคะ
ผมก็ไม่ทราบว่าผมติดอะไรอยู่นะเพราะว่าผมก็รู้นะว่ามัน อะไรนะ ที่มันเป็น สักแต่ฟังสักแต่ได้ยินเนี่ยสักแต่ได้เห็นเนี่ย ก็รู้มาตั้งนานแล้วแต่ว่าทำไมผมไม่เก็ตสักที
ที่คุณไม่เก็ตอ่ะแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆคือคุณไปคิดอ่ะ แต่คำว่าสัก อย่างที่ผมบอกปัญญามี3ระดับ
ครับ
มันจะมีขั้นฟัง ขั้นจินตนาการแล้วขั้นเห็นจริงๆเห็นแจ้ง คุณจะไม่เห็นแจ้งถ้าเห็นแจ้งคุณจะไม่สงสัยแสดงคุณอยู่ในขั้นนี้ สุตตะกับจินตาสองขั้น
อะไรนะฮะอาจารย์
สุตตะคือฟัง
อ๋อ
จินตะคือจินตนาการคุณอยู่สองขั้นนี้
ผมไม่อยู่ในจินตนาการนะผมฟังผมก็เฉยๆนะอาจารย์
ก็ถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆมันก็ขั้นภาวนา
เห็นก็เห็นเฉยๆครับ
ก็รู้เฉยๆก็ แล้วตะกี้
ทำไมมันไม่ พลิกสักที
อะไรนะ
ไม่พลิกไม่ไปสักที
ใจคุณว่างไหม
ว่างครับว่าง
ก็จบแล้วไง
ก็
มันก็แค่นี้
ครับ
คือบางคนเนี่ยนะบางคนเนี่ยนะคือเขาเห็นสภาวะอะไรหมดแล้วแต่เขาไม่เข้าใจ
อ๋อ
พอเขาไม่เข้าใจเนี่ยเขาไม่รู้ไงผมยกตัวอย่างอย่างคุณนะสมมติว่าคุณอยู่นครปฐมใช่ไหมอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ครับ ฮะ
ถ้าสมมุติว่าคุณไม่รู้จักเชียงใหม่ คุณไม่รู้จักเชียงใหม่พอคุณถึงเชียงใหม่เนี่ยคุณจะรู้ไหมว่าเป็นเชียงใหม่ คุณไม่รู้จัก
ครับ
คุณมองอะไรไปเนี่ย นะก็ไม่มีอ่ะไม่รู้ว่าเป็นเชียงใหม่อ่ะคือผมให้คุณปิดตาแล้วหย่อนคุณที่เชียงใหม่อ่ะจุดไหนก็ได้ในเชียงใหม่อ่ะแล้วคุณก็ไม่รู้อ่ะเชียงใหม่มันหน้าตาไงอ่ะแล้วคุณจะรู้ไหม
ครับ
แต่ถามว่าคุณถึงไหมถึงถูกไหมแต่คุณไม่รู้ มันก็มีบางคนมีนะแบบถึงแล้วอ่ะแต่ไม่รู้ไง อย่างเงี้ย
ไม่ต้องวูบวาบอะไรใช่ไหมอาจารย์
อะไรนะ
ไม่ต้องวูบวาบไม่ต้องอะไร
ไม่มีฤทธิ์ไม่มีฤทธิ์เขาไม่มีฤทธิ์ คือไม่มีฤทธิ์นะพระพุทธเจ้านี่ท่านไม่ได้สอนฤทธิ์นะท่านยัง
ครับผม ลอยได้ครับผม
ไม่มีฤทธิ์คือมีฤทธิ์เนี่ยเป็นบางองค์บางท่านที่เขาปรารถนามา
เลยฮะ ครับผม
แต่ธรรมะจริงๆนะพระคือพระอรหันต์เนี่ยจะมีอยู่เขาเรียกอะไรนะ
ขอบคุณครับ
มีวิชาสามอภิญญาหกและสุขวิปัสสโก
ครับผม
สุขวิปัสสโกไม่มีฤทธิ์ไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรเพราะท่านไปแนวปัญญาไง
ครับ ครับผม
แต่พวกมีฤทธิ์เนี่ยเป็นพวกฌานพวกอะไรมันมีฤทธิ์ได้
ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ปรารถนาฤทธิ์เราจะเป็นสายของสุขวิปัสสโกซึ่งไม่มีฤทธิ์อะไรเลยแต่ว่ากิเลสเนี่ยมันก็ละได้เหมือนกัน
ครับผมขอบคุณครับ
พอจะอันนี้อย่างไง
ครับผมขอบคุณครับ
ถามดีนะถามดีเนาะ คือบางทีเนี่ยเราถึงแล้วเพราะว่ามีหลายคนนะที่ฟังคลิปที่คุยกับผมนะ เขาอธิบายสภาวะอะไรก็ใช่หมดแล้วนะ แต่เขาด้วยความที่เขาไม่รู้ไงว่าก็ถึงแล้ว พอก็ถึงแล้วเนี่ยผมก็เลยแซวเขาไงว่าเนี่ยคุณเดินทางจากกรุงเทพอ่ะมาถึงนครสวรรค์แล้วเนี่ย นะแล้วคุณกำลังจะเดินไปกำแพงเพชร พอเขาเดินทางไปกำแพงเพชรเนี่ยเหมือนเขาลืมเขานึกว่าเอ๊ะทำไมมันใจมันว่างๆเขาคิดเอ๊ะเราจะต้องมีการปฏิบัติให้มันให้กิเลสมันหมดไหมก็จะไปถอยไงพิจารณาอะไรบางอย่างอ่ะไอ้การถอยเนี่ยเหมือนเขาลืมซื้อขนมโมจิอ่ะผมก็เลยแซวเขาคุณลืมซื้อขนมโมจิเหรอคุณต้องกลับไปนครสวรรค์ ทั้งที่ว่ากำแพงเพชรแล้วคุณก็ไปต่อสิไปเชียงใหม่เงี้ยก็กลับถอยมาไงผมก็เลยแซวเขา ว่าเอ้ยเนี่ยคุณลืมอะไรที่นครสวรรค์เหรอต้องกลับไปซื้อขนมโมจิมันหมายถึงว่าไอ้ภูมิธรรมล่ะเราไปแล้ว นะมันไปแล้วแต่มันไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจปุ๊บมันต้องนึกว่าต้องมาพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันถอยไงมันถอยกลับมันไม่ใช่นะครับ ประมาณนี้ครับ
เออเป็นข้อสงสัยนะคะ ถ้าคนพิการหูหนวกตาบอดเนี่ยบรรลุธรรมได้ไหมคะ
ได้ครับได้เพราะทุกคนมีธาตุรู้ อย่างเดี๋ยวผมให้ดูฉากนะฮะดูฉากนี้ ให้ดูฉากนี้ คือโดยปกติธาตุรู้เนี่ยมันมีทั้งหมด6ทางเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตาเขาเกิดพิการหูเขาเกิดหนวกมันยังมีเหลือตรงเนี้ย จะคิดว่าคนพิการเนี่ยเขากินได้ไหม เขาก็กระทบทางลิ้นใช่ไหมกระทบทางกลิ่นกระทบทางอื่นนะแต่ด้วยความที่ว่าตาเนี่ยนะฮะเขา มีปัญหาทางจักษุใช่ไหมฮะพิการทางจักษุเขารู้ตรงนี้ไม่ได้เพราะกระบวนการของเขาเนี่ยถึงแม้จะมีภาพนะเขาลืมตาเมื่อไหร่เขาก็จะเห็นภาพเนี่ยแต่ด้วยความที่ตาเขามีปัญหา ตัวนี้นะมันก็จะทำให้ช่องทางเนี่ยเขาไม่สามารถรับรู้ แต่ตัวที่เป็นตัวธรรมะคือตัวนี้คุณรู้ไหมคุณหลับตาเนี่ยคุณรู้ไหมพิการเนี่ยคนพิการก็เหมือนเราหลับตานี่แหละรู้ไหม มันจะมีรู้ตัวหนึ่งที่มันอยู่ไงคุณต้องเข้าใจตัวรู้ตัวนี้ ไอการดวงตาเห็นธรรมเนี่ยมันไม่ได้เห็นด้วยลูกตานะถ้าลูกตาเห็นธรรมผมว่าเห็นกันหมดแล้วที่จริงไม่ใช่ มันรับรู้ทางใจ ทางใจที่มันเข้าใจ นะฮะ หรือหูก็เหอะแต่ถึงหูหนวกเนี่ยถ้าเกิดเขารับรู้ ไอ้กรณีตาหูเนี่ยมันจะมีปัญหาตอนที่เราต้องการที่จะฟังเนี่ยฟังธรรมะเนี่ยมันฟังไม่ได้มันจะมีปัญหาตอนนี้แต่บรรลุธรรมได้ไหมบรรลุได้ บรรลุได้ นะฮะก็คือถ้าเกิดเขาเข้าใจนะว่าธาตุรู้ทำงานยังไง อันเนี้ยแต่ว่าปัญหาเนี่ยเราจะสื่อเขายังไงเท่านั้นเองเพื่อให้เขารับทราบอ่ะ ผมหมายคุณตรงนี้ใช่ไหมแบบฟังไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นปัญหา แต่ว่าถามว่าเขาบรรลุธรรมได้ไหมบรรลุได้ แต่ทำยังไงล่ะก็อาจจะเป็นภาษามือไง หูหนวกได้แต่ว่าเขามีภาษามือแต่คนที่สอนก็จะต้องหาคนที่ทำภาษามือได้หรือมีล่ามถูกไหมเขาก็จะฟังรู้เรื่องใช่ไหมแล้วเขาก็จะเก็ตแต่มันเป็นอะไรที่มันยาก ถูกไหมเพราะเราจะพูดแต่ละคำเนี่ยแล้วเขาจะไปแปลภาษามือเนี่ยจะตรงกับที่เราพูดหรือเปล่า แต่ถามว่าบรรลุธรรมได้ไหมบรรลุได้เพราะเราบรรลุธรรมด้วยธาตุรู้คือตัวนี้ บรรลุธรรมด้วยธาตุรู้ ที่เข้าใจธาตุรู้ นะครับ ส่วนไอ้ตัวอายตนะเนี่ยมันแล้วแต่ว่ามันช่องทางไหนที่มันมาไม่ได้มันก็ไม่ได้ใช้ช่องทางนั้นช่องทางเดียว นะครับ เท่านั้นเอง อาจจะเป็นตาหรือเป็นหูก็ได้ ถ้าเกิดสมมติเป็นตานะยังได้ยินไง เวลาสอนธรรมะเนี่ยมันก็ยังได้ยินมันก็ยังได้อยู่ ถ้าเกิดเป็นหูเนี่ยผมว่าจะลำบากแล้วเพราะว่าอะไรเพราะมันใช้ภาษามือต้องใช้การมองเห็นไง เนี่ยอย่างเงี้ย